สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาดู ถุงเงินถุงทองใบที่ห้านะคะ ทั้งเข่งพี่และเข่งน้องนะคะ ตอนนี้เข่งพี่หลอดใบที่ห้าออกจากท้องแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ออกอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วใบที่สี่เนี่ยยังกางใบได้ไม่เต็มที่เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะยังเป็นลักษณะนี้อยู่นะคะ ยังกางใบได้ไม่เต็มที่ แล้วก็ใบที่ห้าก็ออกแล้วค่ะ บริเวณนี้คือท้องของเขานะคะ ท้องของถุงเงินถุงทองค่ะนี่ค่ะ ท้องเขานะคะ ตอนนี้ก็คือหางโผล่แล้วก็ใบนี้ก็เริ่มออกมาได้เกือบครึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ส่วนใบ ใบแรกนี้เอ็นค่ะ เอ็น และแม่ดอลล่าก็ใช้ไม้ไผ่มาค้ำไว้นะคะ เมื่อคืนนี้เขาขึ้นได้นิดๆหน่อยๆ เพราะว่าเขาหนักใบนะคะ ก็เลยต้องค้ำไว้ก่อน นี่ค่ะ ส่วนเข่งน้องนะคะ เข่งน้องนี่คลี่แล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่คือใบที่ห้านะคะ มาแบบพร้อมๆกันเลยค่ะ การแตกหลอดใบของไม้ใบโซนนี้นะคะ พอใบนี้ออกอีก ก็เตรียมตั้งท้องอีกนะคะ ใบโน้นก็จะยุบตัวไปเหลืองนะคะ ใบเขาจะมีรอยไหม้นะคะ ก้านเขาจะเหลืองนะคะ ก็เป็นการยุบตัวไปโดยธรรมชาติของเขานะคะ ใบถุงเงินถุงทองเนี่ยระยะการยุบตัวเนี่ยเกือบสองเดือนนะคะเพื่อนๆ เกือบสองเดือน ถึงถึงจะยุบตัวนะคะ นี่ค่ะ คือเอ็นเนี่ยค่ะ กิ่งเขาจะแบบพับเอ็นอย่างนี้นะคะ ใบก็คือยัง ยังสมบูรณ์ดีค่ะ รอยไหม้ก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ รอยไหม้นะคะ ฝั่งนี้ก็เริ่มกัดขอบๆเข้าไปแล้วค่ะ นะคะ ส่วนของเข่งน้องเนี่ย รอยไหม้เนี่ย ก็ยังไม่เยอะนะคะ ยังเป็นลักษณะนี้อยู่ ใบล่างสุดก็ยังแบบ ยังไม่เยอะค่ะ นะคะ ก็ได้ห้าใบค่ะ เข่งน้อง ถุงเงินถุงทองห้าใบนะคะ ถุงเงินถุงทองห้าใบ ใบใหญ่นะคะ อ่า บอนดำนี่ก็ใบใหญ่ค่ะเพื่อนๆ วันนี้กัดสีได้เกือบเต็มใบแล้วนะคะ มีฝั่งนี้ที่ยังมีแกมเขียวแกมเหลืองอยู่นะคะ แล้วเขาก็ตั้งท้องแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่คือการตั้งท้องของบอนดำนะคะ นี่ค่ะ นี่คือใบใหม่นะคะ ไม้ใบก็จะสังเกตการตั้งท้องได้ง่ายนะคะ เพราะว่าก้านของเขาจะนูนๆขึ้น แล้วก็เป็นรูปทรงเรียวๆนะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ถุงใหญ่ค่ะ โอ้ ถุงเบ้อเร่อ ใหญ่กว่านิ้วโป้อีกค่ะ นะคะ ต้น ต้นนี้คือออดิบนะคะ ใบล่างสุดนี่แม่ดอลล่าเอาทิ้งแล้วค่ะ ฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าเขาเหลืองนะคะ ก็ช่วยเขาหน่อย ดึงออกเลยค่ะ <laughs> ดึงออกก็จะเหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเขา อ่า ใบนี้ก็ท้องอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ บริเวณนี้นะคะ เป็นรูปนูนๆขึ้นมาแล้วค่ะ ไม้ใบที่แม่ดอลล่าเลี้ยงนี่ โอ้โห ไฟแรงค่ะ ท้องเร็วมากนะคะ แล้วก็แข่งกันใบใหญ่เลยค่ะนะคะ ทั้งออดิบนะคะ นี่ค่ะ ออดิบ ถุงเงินถุงทองนะคะ แล้วก็บอนดำ แบล็คเมจิกนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือ หน่ออ่อนของถุงเงินถุงทอง ที่แม่ดอลล่างัดหน่องัดไหลขึ้นมาแล้วหน่อ หน่อเขาหักไหลเขาขาดนะคะ แม่ดอลล่าก็เอามาชำน้ำไว้ ตอนนี้คือสัญญาณชีพมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดีกว่าตัวที่แม่ดอลล่างัดขึ้นมาหน้า หน้าเข่งนะคะ เพราะตัวนั้นก็คือเขาช้ำมากและเขาก็ เอ่อ แห้งไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็ดีนะคะ กับแบบเกิดหน่อให้แม่ดอลล่าสองหน่อเลยค่ะ นี่ค่ะ ดีมาก ส่วนรอบเข่งตอนนี้ก็จะมี อ่า หน่ออ่อนนี้ออกอีกค่ะ ออกเพิ่มอีกหนึ่งหน่อฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆ ฝั่งโน้นอีก เออ มีฝั่งนี้นะคะ หนึ่งหน่อ ส่วนหน่อที่ตัดช่องให้นี้เขาก็แบบ ดู ดูไม่ค่อยสดชื่นนะคะ ดูช็อกๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ นี่ค่ะ ที่ ที่แม่ดอลล่าตัด ตัด ตัดขอบเข่งไว้นะคะ นี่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 ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็ดูเหมือนช็อกช็อกไปนะคะ แต่ก็ยัง อ่า ขนาดนี้ยาวขึ้นนะคะ แสดงว่าเขาก็เจริญเติบโตได้ต่อไปไม่ยุบนะคะเพื่อนๆ ส่วนหน่อที่อยู่บนหน้าเข่งเนี่ย ก็ต้องมาลุ้นกันค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ มาลุ้นว่าเขา เขาจะออก เขาจะแบบสดชื่นหรือไม่นะคะ ตัวนี้ก็มีนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ อีกหน่อหนึ่งนะคะ นี่เลย ก็คงจะได้หน่อหน้าเข่งนี่แหละค่ะ แม่ดอลล่าว่านะคะ ส่วนหน่อที่ทะลุเข่งเนี่ยก็ต้องลุ้นกันต่อไปค่ะ นะคะ ถุงเงินถุงทองสวยงามค่ะเพื่อนๆ สวยจริงๆนะคะ สวยเด่นสะดุดตา วางไว้หน้าบ้านเนี่ย โอ้โห คงจะสุดยอดมากเลยค่ะ เป็นที่ดึงดูดสายตาของผู้คนเลยค่ะนะคะ ไม้ใบไม้ด่างโดยธรรมชาตินะคะ ไม้มงคล ชื่อเป็นมงคลนะคะ ใบสวยใบเด้งนะคะ นี่ตอนนี้คือแม่ดอลล่ากะว่าจะ อ่า พอเขาให้ใบที่ห้าแล้วก็จะเริ่มพรวนดินนะคะ จะให้ปุ๋ยคอกลงไปอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือรอใบที่ห้าให้เขาคลี่ตัวได้เต็มที่ก่อนนะคะ ก็จะเริ่มบำรุงใหม่ บำรุงต้นใหม่นะคะ หรืออาจจะเปลี่ยนกระถางใหม่เลยนะคะ เมื่อเขาให้ใบที่ห้าแล้วก็หน่อเขาสมบูรณ์เต็มที่นะคะ แม่ดอลล่าอาจจะเปลี่ยนกระถางใหม่เป็นกระถางดินเผาหรือว่ากระถางพลาสติกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้คือสังเกตแล้วเขาก็ให้หน่อดกนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขาออกทะลุเข่งเงี้ยค่ะ ก็เลย มันผิดธรรมชาติน่ะ มัน มัน มันแยกยากเนาะ แยก แยกหน่อออกยากนะคะ ถ้าใช้กระถางดินเผาเนี่ยเขาก็จะแบบดันขึ้นมาหน้าเข่งเวลาแยก แยกหน่อ แยกเง่า แยกไหลเนี่ย มันก็จะง่ายขึ้นนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ ถุงเงินถุงทองใบที่ห้า เดี๋ยวพาไปอัปเดตอ่า อะไรนะ หน่อของบอนดำ แบล็คเมจิกที่แม่ดอลล่า ชำไว้ในกระแป๋งนะคะ ว่า เขาโตได้ดีนะคะ แล้วก็ให้ใบใหม่แม่ดอลล่าได้เร็วเหมือนกันค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือ ต้องรอเวลาอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะคะ เขาก็อุ้มท้องนะคะนี่ค่ะ ท้องของเขาอยู่นี่นะคะ บริเวณนี้ บริเวณนี้นะคะเพื่อนๆ อุ้มท้อง ตัวนี้คือบอนดำ แบล็คเมจิกที่งัดออกมาจากบ่อนะคะ เอามาลงกระถาง แล้วก็ไหลของบอนดำ แบล็คเมจิกในบ่อนั้นก็ยังเหลือเยอะอยู่ค่ะ ก็มารอรอลุ้นว่าเขาจะให้หน่อแม่ดอลล่าหรือไม่นะคะ ตัวนี้ก็คือชาดำนะคะ กัด ตัวนี้ก็คือใบเหี่ยวก็เลยตัดนะคะ เป็นเช่นนั้นเอง <laughs> ต้นไม้ของแม่ดอลล่านะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือมหาหงส์นะคะ มหาหงส์หรือว่าดอกสเรเตนะคะ สูงใหญ่มาก เดี๋ยวไปดู หน่อบอนดำ แบล็คเมจิกค่ะเพื่อนๆ อยู่นี่เลย นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ห้ากระแป๋งของแม่ดอลล่าเนี่ยโตเร็วมาก ให้หลอดใบใหม่ดูสิ ตัวนี้ให้หลอดใหม่แล้วนี่ค่ะ นะคะ แล้วบริเวณนี้แม่ดอลล่าเอาไหลของบอนนี่ลงนะคะ ก็จะมา รอลุ้นอีกทีว่าไหลที่แม่ดอลล่าลงไว้เนี่ย เขาจะให้หน่อบอนอ่อนๆขึ้นมาหรือไม่นะคะ ฝั่งโน้นก็นี่ค่ะ คือจำลองเหมือนเขาอยู่บริเวณ ริมน้ำเลยนะคะ คือให้ดินแฉะๆนะคะ น้ำขังบ้างอย่างนี้ค่ะนะคะ สามกระถางสามกระแป๋งนั้นก็คือการปรุงดินโดยใช้ดินเหนียวผสมกับปุ๋ยขี้วัวนะคะ ส่วนสองกระแป๋งนี้ก็คือใช้แต่ดินเหนียวนะคะ แล้วก็กลบหน้าด้วยดินหมักใบไม้นะคะ ก็ ดูการเติบโตก็สูสีกันนะคะเพื่อนๆ สูสีกัน ไม่ไม่แตกต่างกันมากนะคะเพื่อนๆ โอ้โห ทีนี้แหละ จะได้หาแม่ดอลล่าตรงดงบอนนี่แหละ ถ้าเขาแบบใหญ่เหมือนอยู่ในเข่งอ่ะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดจริงๆนะคะ เสน่ห์จันแดงนะคะ เริ่มแตกยอดให้แม่ดอลล่าแล้ว หลังจาก เปลี่ยนดิน อ่า ไม่ใช่ค่ะ เอากิ่งชำ เอาเง่าที่ชำไว้นะคะ มาลงเข่งนะคะ นี่ค่ะ เขาชอบแดดรำไรนะคะ เสน่ห์จันแดง เสน่ห์จันเนี่ยค่ะนะคะ ส่วนตัวนี้อยู่ได้ทุกสถานการณ์นะคะ อึดทนสวย กวักมรกตนี่ค่ะ น้ำบ้างไม่น้ำบ้างอาทิตย์ละครั้งก็ได้ค่ะ เพื่อนๆ เขาจะตายจะเฉาเพราะน้ำเยอะนะคะ เขาจะไม่ตายเพราะขาดน้ำนะคะ กวักมรกต ขาดน้ำกลางแดดเนี่ย เขาจะโตได้ดีค่ะ นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆเนี่ยมาชมนะคะ ไม้ใบที่แม่ดอลล่าปลูก สวยทุกต้นเลยค่ะ ปลูกเองกับมือเลยนะคะ ปลูกครั้งแรกเลย ครั้งแรกในชีวิตเลย ตัวนี้ก็คือแตกหน่อให้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ได้หลาย เอ้ย แตกอะไรนะ เขาเรียกแตกกิ่งเนาะ ได้หลายกิ่งเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ กวักเงินค่ะ ต้นนี้กวักเงินนะคะ ดูสิ ใบเขา สวย สวยงามมากนะคะ การขยายพันธุ์กวักเงินนี่ง่ายแสนง่ายค่ะ หักนะคะ หักกิ่งเอาไปชำ แค่นั้นค่ะ ชำดินนะคะ เขาก็จะเกิดใหม่ ได้เยอะแยะมากมายนะคะ ต้นไม้แบบโบราณโบราณเลยนะคะ กวักเงินนะคะ กวักทองยังไม่เปลี่ยนกระถางเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะ บริเวณนี้คือภูราชนีหินอ่อนนะคะ ที่แม่ดอลล่าตัด <coughs> ยอดของเขาเอาไปชำ ดูตาของเขาเจริญเติบโตได้ดีมาก ออกทุกข้อเลยค่ะ ต้นไม้นี่มันก็ชอบทรมานนะคะ เมื่อเขาเจอสิ่งแวดล้อมที่แบบไม่เหมาะสมกับเขา เช่น โดนตัดกิ่งตัดก้าน โดยธรรมชาติการเอาตัวรอดของต้นไม้หรือว่าสิ่งมีชีวิตเขาจะยิ่งแบบแตกหน่อเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ คือเขากลัวตายนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สุดยอดมากเลยเนี่ย ออกทุกข้อเลยค่ะเนี่ย โน่น เยอะแยะเลยค่ะ พลูราชินีหินอ่อนนะคะ ใบใหญ่ นี่ค่ะ ดูชัดๆเลยค่ะเนี่ย ออกทุกข้อเลยค่ะตาน่ะ สวยงามจริงๆค่ะ มีใครอยากได้ไหมเนาะ พลูราชนีหินอ่อนใบใหญ่เนี่ย ตัดแล้วได้ ได้หลายกระถางเลยนะคะ ได้เกือบสิบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เก้า สิบ ประมาณนั้นค่ะ นะคะเพื่อนๆ ก็ พาเพื่อนๆมาชมถุงเงินถุงทองนะคะ ใบที่ห้านะคะ ใบที่ห้า ต้นนี้ผักชี ผักชีคือแม่ดอลล่าเนี่ย อ่า กระบะนี้ กระมังเนี่ย เริ่มแรกคือปลูกผักสวนครัวนะคะ พวกผักชี อ่า ต้นหอมกระเทียมนะคะ แล้วเขาก็แก่แล้วแม่เขาก็ร่วง เสร็จแล้วแม่ดอลล่าได้ อ่า ขุนแผนสะกดทัพนะคะ ใช่ไหม หรือ บัวดินนะคะ มาแม่ดอลล่าก็เอามาปลูกโดยการไม่เปลี่ยนดินเลยนะคะ เมล็ดที่ร่วงอยู่ใน กระมังนี้เขาก็งอกขึ้นมาค่ะ ได้กินเลยค่ะ ได้กินผักชีโดยการงอกโดยธรรมชาติเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนตัวนี้คือ เศรษฐีเรือนกลางนะคะเพื่อนๆ ขยายพันธุ์ไม่หวาดไม่ไหวค่ะ นี่ค่ะ พร้อมลงดินได้เลย ลงกระถางได้เลยนะคะ ห้อยระยะอยู่เนี่ยค่ะ ทำไม่ไหวค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะ ก็นี่แหละค่ะเพื่อนๆ แม่ดอลล่าก็แวบๆออกจากออฟฟิศก่อนที่จะไปทำงานต่อนะคะ ช่วงเย็นนะคะ พาเพื่อนๆมาชมไม้ใบแสนสวยนะคะ ไม้ใบแสนสวย ไม้มงคลแสนสวยนะคะ ชื่อถุงเงินถุงทองนี่แหละค่ะนะคะ ออกใบที่ห้าแล้วค่ะ สรุปแล้ว เข่งพี่ก็ห้าใบ เข่งน้องก็ห้าใบนะคะ มันว้าวจริงๆเลยนะคะ แถม อ่า ไหลที่หักแม่แม่ดอลล่าเอามาชำ ก็งอกเป็นต้นอ่อนให้แม่ดอลล่าแล้วค่ะ ก็จะได้มีถุงเงินถุงทองหลายๆกระถางนะคะ รอชมต่อไปค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิปมาชมต้นถุงเงินถุงทองกับแม่ดอลล่าดูกันไม่เบื่อเลยจริงๆนะคะ แม่ดอลล่านี่แหละค่ะ ดูไม่เบื่อ <laughs> เพราะว่าเขาสวยนะคะ แต่ละวันนี้สวยแตกต่างกันไปนะคะ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ